สวัสดีครับเอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องเราจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้หน้างานนะครับเป็นงานเสาเข็มเลยอยากจะชวนหลายๆท่านมาคุยเรื่องการทำเสาเข็มบ้านกันนะครับกรรมวิธีในการที่เราจะหาความยาวของการตอกเสาเข็มเนี่ยมันมีสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือแต่ละที่เนี่ยมันมีการรับหนักไม่เท่ากันฉะนั้นจะต้องมีการเจาะสำรวจนะครับขั้นตอนการเจาะสำรวจเนี่ยต้องมีการจ้างนะครับค่าใช้จ่ายประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่ความลึกแล้วแต่จุดนะครับอันนี้ถือเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับแล้ววิธีที่สองก็คือการที่เราจะต้องมาตอกเข็มหน้างานนะครับเพื่อวัดความยาวเข็มนะครับว่าใช้ความยาวเข็มที่ความลึกเท่าไหร่ถึงจะได้ค่าการรับหนักที่วิศวกรกำหนดเอาไว้นะครับพี่เอกก็เลยเลือกที่จะหาข้อมูลในพื้นที่นะครับก็ได้ข้อมูลของคนที่มาตอกเสาเข็มในพื้นที่ฉะนั้นที่ตรงนี้ก็จะได้ข้อมูลของบ้านข้างๆที่เขาเคยตอกก็บอกว่าโอเคที่ตรงนี้ห่างไปประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยใช้เสาเข็มประมาณนี้ตอกอยู่พี่เอกก็ใช้วิธีที่สองคือเอาเข็มที่มีความยาวมากกว่าสักนิดนึงมาเป็นเข็ม test นะครับก็คือมาตอก test ก่อนว่าโอเคถ้าตอกในพื้นที่แล้วเนี่ยความยาวที่เราเอามาเกินสักหน่อยหนึ่งเนี่ยมันตอกลงไปเท่าไหร่ถึงจะได้ค่าการรับหนักก็ปรากฏว่าก็จะเห็นเสาที่โดโดนะนะก็คือเสาที่พี่เอกเอามาตอก test นะครับก็ได้ค่าการรับหนักนะครับที่เหลือก็คือคุณก็ไปสั่งเข็มที่มีความสั้น ต่ำลงมาฉะนั้นก็ทำให้ save ค่าใช้จ่ายหนึ่งพี่เอกไม่ต้องจ่ายค่า soil test ค่าทำ soil test นะครับก็ประมาณสักตัวเลขกลมๆสัก สองหมื่นแล้วกันส่วนความยาวเข็มที่เกินมาต้นหนึ่งสักสองเมตรนะครับก็ต้นหนึ่งหกร้อยแล้วนะครับสามสิบต้นก็ประมาณสัก หมื่นแปดพัน แล้วนะครับตัวเลขสองตัวเนี่ยถ้าคุณเอามาแล้วก็ save ให้เจ้าของบ้านสัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น นะพี่เอกคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันสูญเสียน้อยที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับในการที่จะเลือกความยาวเข็มมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับถ้ามีความรู้มีเรื่องราวดีๆในเรื่องนี้เกี่ยวกับงานก่อสร้างเรื่องอื่นเดี๋ยวพี่เอกจะทยอยมาเล่าให้ฟังนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วครับผมสวัสดีครับ